วันนี้เราก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับว่าทำยังไงถึงจะมีสุขภาพดีได้นะครับ
ครับผม
ก็เริ่มต้นจากอาหารเสริมตัวแรกนะครับ ชื่อว่า BBB อยากทราบว่าทำไมคุณนกต้องกินตัว BBB ครับ
คือผมมีปัญหาเรื่องไขมันในช่องท้องเยอะทั้งที่เป็นคนที่ไม่ได้อ้วนดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยไม่ได้อ้วนเลย
ครับ
แต่ไปวัดผลตรวจมาเนี่ยไขมันในช่องท้องก่อนหน้านี้เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วมีสูงกว่า 25%ด้วยซ้ำใช่คือมันจะไปเกาะตามรอบเอวเป็นห่วงยาง
โอ้ดูไม่ออกเลยนะครับ ฮะ
แต่อยู่ข้างในและเป็นไขมันที่เอาออกยากที่สุดแล้วก็เป็นสาเหตุของสารพัดโรคเลยไม่ว่าจะเป็นความหวานเอ้ยเบาหวานความดันโรคหัวใจคือมันจะต่อเนื่องกันไปหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
และที่สำคัญก็คือมันทำให้เป็นโรคหอบหืดด้วยเพราะเราออกกำลังกายเนี่ยมันก็ยิ่งเหนื่อยเร็ว ครับผม
อืม
คือก่อนหน้านี้ออกกำลังกายต่อเนื่องมาตลอดแต่ไม่ลงเลย
แล้ว แต่ไม่ลงเลย
ทานอาหารเสริมยี่ห้ออื่นมาบ้างก็ไม่ลง อืม
อืมปรากฏว่าไขมันตัวนี้คือมัน
เอาออกยากที่สุด
เอาออกยากมาก
ใช่ครับเป็นอันตรายที่สุดด้วย
นะครับ อืมแต่พอมากินตัวBBB ตัวนี้กับได้ผลลัพธ์ที่ดี
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า BBB นี่คืออะไรอะครับลองอธิบายหน่อย
BBB มันย่อมาจากคอนเซปต์ของเขาก็คือ block burn แล้วก็ build
ครับ
มันช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ อย่างตัวบล็อกเนี่ยเขาบล็อกแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมัน โดยปกติยี่ห้ออื่นทั่วไปที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมีแค่บล็อกแป้งกับไขมันเท่านั้นเอง แต่น้ำตาลอะไรที่เป็นของหวานน้ำหวานที่เรากินกันเนี่ยมันบล็อกไม่ได้แต่ตัวเนี้ยบล็อกได้หมดเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
ส่วน burn เนี่ยก็คือมันเข้าไป burn ไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ กำจัดให้ออกไปด้วย ส่วนบิวซึ่งยี่ห้ออื่นเขาก็ไม่มีอีกเหมือนกัน
อืม
แต่บิวเนี่ยมันก็คือช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทน แล้วก็
อืม
ช่วยซ่อมแซมระบบเผาผลาญให้มันดีขึ้นกว่าเดิม สาเหตุที่จำเป็นเราต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็เหมือนเสมือนเตาเผาพลังงาน
อืม
ยิ่งมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีเตาเผาพลังงานเยอะขึ้นเท่านั้นนั่นแหละครับ
อืมแสดงว่าเจ้าตัว BBB ตัวนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมที่เหมือนช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นมันก็จะได้ผลลัพธ์กว่าดีกว่าการกินยาประเภทอื่น
คือ BBB เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมซึ่งไม่ใช่ยาและมีอย.รับรองและ ที่สำคัญก็คือมันปลอดภัยไม่มี yoyo effect แน่นอนนะครับพอที่ผมทานดูเนี่ย มันช่วยลดความอยากอาหารของเราได้ด้วย
อืม
ผมทดลองหยุดกินไปบางช่วงผมก็มีความรู้สึกว่า มันจะมี yoyo effect มีอาการมึนงงอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ
ครับ
ครับ งั้นก็แสดงว่า BBB ก็เหมาะสำหรับคนทุกคนที่อยากมีสุขภาพดี
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ต้องการ ให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายทำงานดีขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ
ที่สำคัญก็คือมันสร้างมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ด้วยดูจากผลตรวจของผมได้ครับชัดเจนเพียงแค่1
อ๋อ อ๋อ
เดือนเห็นความแตกต่างเยอะมากครับ
อ๋อ น่าสนใจมากครับ
ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสนใจ ผลิตภัณฑ์ตัว BBB ตัวเนี้ยสามารถติดต่อได้ติดต่อทางไหนได้ครับ
คุณสามารถติดต่อไปยังคนที่ส่งลิงก์ตัวนี้ครับให้กับคุณดูได้เลยและคุณสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นี้อีกด้วยครับ ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ อืม